ประเด็น ที่ยืดเยื้อคุยกันมาหลายเดือนแล้วก็ช่วงที่เจอปัญหาของระหว่างสหรัฐกับยูเครนปัจจุบันตกลงกันได้แล้วนะคะในการลงนามข้อตกลงแร่ธาตุนะคะคือรายละเอียดเรื่องนี้นะคะเป็นประเด็นที่ทางสหรัฐกับยูเครนก่อนหน้านะคะยังตกลงกันไม่ได้นะคะว่าจะมีการเจรจาอย่างไรหรือว่าตกลงกันอย่างไรเรื่องของแร่ธาตุแต่การตกลงลงนามในรอบนี้เป็นข้อตกลงแร่ธาตุที่มันต้องแลกมาด้วยการจัดตั้งกองทุนการลงทุนเพื่อฟื้นฟูประเทศค่ะ ข้อตกลงที่รับการจับตามองก็คือว่าทางโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยได้ผลักดันมาโดยตลอดคือเกิดขึ้นหลังจากการเจรจาที่มันตึงเครียดยาวนานมาหลายเดือนแล้วก็ผ่านมากว่า3ปีนับตั้งแต่รัสเซียเนี่ยเริ่มรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบทางสกอตต์เบสเซนเองรัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็กล่าวเมื่อช่วงวันพุธว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้2ประเทศร่วมกันลงทุนเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของยูเครนแล้วก็ช่วยส่งเสริมการยุติสงคราม ซึ่งเบเซนก็กล่าวในแถลงการว่าข้อตกลงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อรัสเซียว่าทรัมป์มุ่งมั่นต่อกระบวนการสันติภาพที่ยึดมั่นในยูเครนที่เป็นเสรีมีอธิปไตยแล้วก็รุ่งเรืองในระยะยาวคือตั้งแต่ทรัมป์มาดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมก็ถือว่าผลักดันข้อตกลงด้านแร่ธาตุกับยูเครนมาอย่างต่อเนื่องโดยระบุว่าการตกลงร่วมกันพัฒนาแล้วก็สร้างมูลค่าจากแหล่งแร่หายากแร่ธาตุสำคัญน้ำมันก๊าซและทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆของกรุงเคียฟก็จะเป็นเสมือนค่าตอบแทนสำหรับความช่วยเหลือจากสหรัฐที่ยูเครนได้รับมาตลอดช่วงสงครามกับรัสเซียซึ่งทรัมป์ยังยืนยันว่าได้มีการเจรจากับทางเซเลนสกี้ของยูเครนด้วยเกี่ยวกับข้อตกลงด้านแร่ธาตุในขณะที่ทั้งสองเองก็เข้าร่วมงานศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเซเลนสกี้ก็ถือว่าได้ส่งสัญญาณว่ารายละเอียดของข้อตกลงได้มีการตกลงกันแล้วในช่วงกลางเดือนเมษายนด้านของเอ็ดเวโรนานักวิจัยอาวุโสประจำศูนย์ยูเรเซียของ Atlantic Council ก็มองว่าเคียฟเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับเงื่อนไขที่ลดสถานะของเคียฟให้เหลือเพียงอาณานิคมเสมือนจริงซึ่งเวโรนาก็กล่าวว่าหากมองไปข้างหน้าคำถามที่ยังน่ากังวลหลายข้อนั่นหมายความว่าอนาคตของข้อตกลงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่แน่นอนซึ่งคำถามเหล่านี้เองก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อตกลงแร่ธาตุเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากสภานิติบัญญัติของยูเครนหรือไม่จะพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมในการลงคะแนนเสียงดังกล่าวหรือเปล่าและนักลงทุนเองเนี่ยเต็มใจที่จะมุ่งมั่นกับโครงการในอนาคตหรือไม่ซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์เกี่ยวกับแร่ธาตุหรือว่าในตัวของ commodity ต่างๆนะคะราคาทองเองเนี่ยก็ร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ2สัปดาห์อยู่ที่ 3,240 เหรียญต่อทรอยอสเมื่อช่วงพฤหัสโดยได้รับแรงกดดันจากสัญญาณความตึงเครียดทางการค้าที่ก็ผ่อนคลายลงแล้วก็ตรงกับในช่วงของวันหยุดในจีนด้วยทองคำเองมักจะทำผลตอบแทนเติบโตได้ดีท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งความกังวลที่มันผ่อนคลายลงแบบนี้ก็เลยทำให้โลหะมีค่าชนิดนี้เองมีความนิยมลดลงในฐานะสินทรัพย์หลบภัยนั่นเองนะคะก็ถือว่าในช่วงที่เราหยุดกันไปนะคะทิศทางของราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวร่วงลงมาตอนแรกก็พยายามจะยืนได้นะคะ 3,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่พอเจอการเจรจาต่างๆ คลี่คลายทั้งรัสเซียทั้งยูเครนหรือว่าประเด็นของทางการค้าต่างๆนะคะเลยทำให้ทิศทางของราคาทองคำปรับตัวร่วงลงมาหลุด 3,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็ราคาทองคำแท่งในบ้านเราเองก็ถือว่าปรับตัวร่วงลงไปประมาณ 1,000 บาทด้วยกันนะคะในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
คงต้องดูกันต่อเพราะว่ารายละเอียดระหว่างยูเครนรัสเซียสหรัฐเนี่ยมีอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ของไครเมียซึ่งนานาชาติบอกว่าเป็นพื้นที่ยูเครน
ค่ะ
แต่ว่ารัสเซียส่งกองกำลังไปยึดตั้งแต่ปี 2014 สมัยประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชซึ่งเซเลนสกี้บอกนั่นที่ไปคุยที่วาติกันน่ะรอบนั้นเนี่ย ไม่ได้ยังไงพื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นของเราเพราะนั้นตกลงกันได้แต่ยังไม่มีรายละเอียดโผล่มาเลยนะครับว่าตกลงแล้วจะมีความหมายว่าอะไรและจะหยุดยิงกันเมื่อไหร่ด้วยนะครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ